แต่จริงๆตอนเรียนหนังสือช่วงบ่ายเป็นอะไรที่ง่วงเนาะเหมือนตอนบ่ายแบบหลังพักเที่ยงไปแล้วเรียนอีก3วิชาอย่างเงี้ยจริงๆมันน่าจะมีพักเล็กระหว่าง วิชาบ่ายด้วยเนาะ
ไข่อ้วกอ้วก
ทานข้าวยังคะยังเมื่อกี้กินมาในรถตอนเช้าแต่ว่าตอนนี้หิวอีกแล้วล่ะ สินค้าถึงแล้ว ทานแล้วเป็นยังไงบอกด้วยนะหรือว่าสั่งตัวไหนสั่งครีมหรือเปล่า อยากได้ยินพี่เป็กด่า ตาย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  อุ๊ยปากหวานจังนะคะคุณ SK นี่กำลังเดี๋ยวจะกินข้าวไปด้วยนะทุกคนขออนุญาตนะคะจะได้ไลฟ์ไปด้วยทานข้าวไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวบ่ายโมงพระจะมาค่ะมาถวายสังฆทาน ผมไม่ได้ทำเองค่ะมีช่างทำค่ะไปเข้ารายการมานะคะ อุ้ยโบวี่ง่วงชงกาแฟสีเรศไป2ซองเลิศ ลอนมาม่าน่ารักทุกวันคุณเวนี่ชอบทำทรงมาม่าค่ะ ของมาถึงเมื่อวานวันนี้สั่งเพิ่มไปอีกอุ้ยขอบคุณค่ะเอ้ากระดิ่ง กระ <laughs> ดิ่งเรากระดิ่งอยู่นี่ อ่ะเริ่มกระดิ่งก่อน ทรงผมน่ารักขอบคุณนะคะ อะไรถ่ายอะไรฮะ
ถ่ายพี่อะไร
รถพุ่มพวงของพี่จ้ะ รถดึงไอ้นี่ออกไปหน่อย เดี๋ยวข้าวมาจะได้ตั้งไว้
เนี่ยเหรอ เอาไหม
ทำไมวันนี้กลับบ้านไววันนี้พอดีว่า รายการเที่ยงพี่กลับไปไม่ทันเพราะว่าพี่ออกมารายการโต๊ะหนูแมม ที่ Workpoint แล้วพี่กลับมาไม่ทันค่ะก็เลยมีเวลากลับมาบ้านแป๊บหนึ่ง มาทำบุญเพราะว่ามีพระมาวันนี้แล้วก็เดี๋ยว จะต้องไปรับลียาช่วงบ่ายทำบุญเสร็จไปรับลียาต่อ เอฟแม่ค้าได้ไหม มารับเองนะจ๊ะ พี่เป๊กไปใต้จ้ะ เดี๋ยวนะ โอ้ยมุมไม่ได้เลย มุมไม่ได้เลย ได้ไหมเห็นไหม อ่ะกดหัวลงหน่อยโอเค ได้ไหม อ๋อมันเป็นอย่างนั้นใช่จ้ามันเป็นอย่างนั้นนั่นเอง นาเดียมาแล้วบอมเบย อยากให้ของขวัญแล้วเต้นแบบคนอื่นนะครับเขาเต้นกันยังไงเหรอ หน้าเหมือนพี่ย่าเลยสวยมากขอบคุณค่ะ ธัญญาธัญเรศใช่ไหมคะเขาสวยเนาะ <laughs> ใช่ค่ะคุณน้อยหรือคุณหน่อยที่พิมรี่พายเอาไปขายค่ะใช่ค่ะตัวนี้ละค่ะ กับ booster cream ค่ะ
ใหญ่ไปปะเนี่ยตะเกียบมีไหม
พี่ย่าอยู่ตะกร้าไหน อยากมีพี่ย่าเป็นของตัวเอง ถ้าได้ไปจริงๆอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยไม่อยากได้แล้ว น้ำฝนพี่ย่าขายของไม่กล้าขี้เกียจใช่เราต้องไม่ขี้เกียจเราต้องขยันจ้ะ ครีมแบบขวดกับกระปุกต่างกันยังไงตัวนี้เป็นเซรั่มนะคะตัวนี้เป็น booster cream ตัวเซรั่มเนี่ยจะมีตัวเม็ด bead encapsulation ค่ะที่มันจะกักเก็บตัวสารสกัดเอาไว้นะคะที่มันจะทำให้ผิวเรากระจ่างแล้วก็นุ่ม ส่วนตัว booster cream ค่ะเป็นตัวเนื้อครีมตัวนี้ทาทับตัวนี้ก่อนแล้วก็ตามด้วยตัวนี้ค่ะมันจะทำให้ผิวเราสว่างอย่างยั่งยืนแล้วก็ผิวนุ่ม อันนี้ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก3ขวบนะคนท้องก็ใช้ได้ อยู่เยอรมันก็ได้ชิมบะหมี่มาเฟียฝากเพื่อนหิ้วอร่อยมาก เลิศ ทำไมไม่กล้าขอถ่ายรูปล่ะคะ ไม่กัดนะใจดีนะ16,000ใจแล้วขอบคุณค่ะนมผึ้งอะไรอะพี่คือนมผึ้งอะจะมาพร้อมกับวิซี1ถุง30ซองจะได้นมผึ้งไปอีก1ถุงแต่ว่าถ้าเกิดอยากซื้อแยกก็มีด้วยนมผึ้งต้านแก่ราชินีของการต้านแก่แล้วก็ช่วยเรื่องการนอนให้หลับสบายช่วยเรื่องผิวค่ะ ครีมทาได้ทั้งเช้าทั้งเย็นทาได้ทั้งวันเลยไม่เหนียวเหนอะหนะจ้ะเติมระหว่างวันได้ด้วย มากินข้าวเหรอ แม่โน้ตทำกับข้าวมา
ข้าวต้ม อ้าวเหรอ
ใช่
อะไรอ่ะ
แก้หวัดดี
สวัสดีอะไรอ่ะ
ผัดหมี่กับ
เฮ้ย
ต้มจืดเหรอ
ต้มจืด
อุ้ยเยอะมากเลยโน้ตครึ่งหนึ่งได้ป่ะอ่อนอีกนิดได้ป่ะ
เอา โน้ตทำไมไม่เอาไอ้นี่มาแกงเหลืองอ่ะ
แม่ไม่ได้ทำ
เออแกงเหลืองแม่โน้ตอร่อยมาก
เดี๋ยวรอแม่ทำออกมาให้
แต่ว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่ไม่อยู่แล้วไง
นมผึ้งเดี่ยวตะกร้าสี่ขอบคุณค่ะนาเดีย
แล้วเรากลับมาแล้วกันนะกลางตุลานะโน้ตเดี๋ยวให้แม่ทำแกงเหลือง
ทานข้าวเสร็จเติมเซรั่มกับครีม
จานให้พี่เอ
ผิวจะได้
พี่เอกินไหม
เอาข้าวต้มก่อนดีกว่า
สวยๆ
เอาข้าวต้มก็มี
ข้าวต้มด้วยได้ด้วยก๋วยเตี๋ยวชิมโอ้ย
อยากได้ข้าวกับแกงจืดด้วยอ่ะ
เนี่ยกำลังเอามาให้
เยอะไหมมีไข่เจียวด้วยนะนิต้า
หาพี่ย่าแล้วก็เพิ่งรู้ตอนลงมาจากบ้านด้วย อ๋อเหรอ ว่าแม่ว่าเขาให้เอามา
เออ แล้วนี่อะไรใครซื้ออะไรมาโอ้โหข้าวไม่น่ากินเลย
อันนั้นของฉัน
ข้าวอย่างไม่น่ากินเลยอ่ะของโอ้ของ
ใช่มันตักแบบกินง่ายๆไงบนรถ
พอไหม
อุ้ยเยอะอ่ะ
โอ้ยย่ากินข้าวไหนเนี่ย
ไม่พี่จะกินข้าวด้วย
เฮ้ยแล้วปลาท่องโกะอ่ะ
ขออนุญาตรับประทานอาหารไปด้วยนะคะก่อนพระมาเดี๋ยวไม่มีเวลารับประทานอาหารค่ะ
เขาซื้อมาหรือเปล่าวะ
เห็นอยู่
อุ้ยพ่ออุ้ยกินยังไงข้าวต้มกับไข่
ข้าวก็เยอะ
ก็ไม่วันแต่ว่าต้มไว้ก่อน
นิต้าตักข้าวออกให้นิดนึงได้ปะมันเยอะอะเขาจะกินทั้งหมี่
ธัญญาเอาข้าวต้มไหมอร่อยนะอุ้ยเดี๋ยว
ทุกคนทานข้าวหรือยัง
อันนี้เยอะไปเหรอคะ
เยอะไปเอาครึ่งนึงเพราะว่าจะกินผัดหมี่ด้วยขอแกงจืดด้วยนะจ๊ะมีไข่เจียวด้วยนะเสื้อสวยจังค่ะตัวนี้เหรอคะ
เส้นจะไม่มีแล้วเนี่ย
ตัวนี้ใส่ออกงานแต่ว่าถ้าเกิดใครชอบดิสนีย์นะทุกคน
เราจะกินตรงไหนเนี่ยกินตรงนี้เหรอ
นี่แหละตรงนี้แหละ thank you ขอช้อนส้อมด้วยนะคะคุณ ตัวนี้นะคะดิสนีย์อก 44 ผ้าดีมาก
เอามาข้าวต้มอร่อยนะ
มีสีม่วง กับสีดำนะจ๊ะ
นิต้าทำ
นี่จ้ะสองลาย มา represent กับออโรราเจ้าหญิงนิทรากับอลาดิน พี่อาไปกินข้าว อร่อยมากขึ้นกว่าเดิม
นี่อยู่ข้างในอันนั้นของ
20,000ใจแล้วจริงด้วย ขอบคุณค่ะ
ข้าวเขาบอกข้าวเยอะไปตากออกเอา
นี่ค่ะมีผัดหมี่
เดี๋ยวขอชิมดิ แต่ก็ต้องโปะอ่ะ
ไม่ของอยู่นี่เขาบอกนี่ตัก
พรุ่งนี้ไลฟ์ไหม
อ้าว
ก็น่าจะไลฟ์นะ
เอาละ
พรุ่งนี้ไลฟ์กับพี่เป๊กตอนกลางคืน
อันนี้ไม่เอาเหรอ
อันนั้นของโน้ตไม่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่มันกินแล้วมันกินมาแล้ว
แล้วนี่ของใครอ่ะ
ไม่ตักผักมาแล้วก็ตักให้พี่เองไง
ไม่เอานิดเดียวอ่ะจะกินนิดเดียวพอ อ๋อนิดเดียวก่อน
โน้ต
ฮะ
ถ้าผัดหมี่นะแล้วเป็น spicy carbo ต้องอร่อยมากแน่เลย
จริงเหรอ ต้องลองทำ
ขอบคุณค่ะคุณเจนขอบคุณค่ะคุณแบมแบม ใช่ค่ะนี่แล้วเหรอนพนภา
คิดถึงแกงเหลืองปลาสลิดแม่เลยอ่ะเฮ้ยแต่จริงๆอ่ะ
ทานข้าวกับวันกัน
วันจันทร์ให้แม่ทำได้ไหมเพราะจริงๆถ้าพี่ไม่อยู่อียาเขาก็กินอ่ะ
วันจันทร์
ทำไมแอร์ร้อนอ่ะ
เดี๋ยวเราถามแม่ให้ว่าเขาไปไหนกับเพื่อนหรือเปล่า
เป็นนมผึ้งเป็นภูมิแพ้ทานได้ค่ะนมผึ้ง thank you น้องมันมีไข่เจียวพี่อยู่ตรงนั้นด้วยได้ปะน้องใส่ให้หน่อยได้ปะ
ของพี่เอโอนพี่เอได้เหรอ
ยิ่งแนะนำนะคะคุณหญิงหญิงทานวิซีผสมนมผึ้งเลย
พี่นิต้าไข่เจียว
สิ่งที่เป็นมันจะช่วยเลยค่ะ เพราะว่า ใครแพ้ฝุ่นแพ้อากาศ หรือเป็นหวัดบ่อยฟึดฟัดคันจมูกคันตาวิซีช่วยเป็นวิซีไลโปโซมอลนะคะ นวัตกรรมจากอเมริกาค่ะ ทำไมร้อน นิต้าเพิ่มแอร์ให้หน่อยได้ปะ ทำไมอยู่ดีก็ร้อน เท่าไหร่เหรอคะในตะกร้าเราเท่าไหร่เอ่ยวิซีกับนมผึ้ง ฝากดูให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ thank you
ป้าแอลมันไลฟ์ตลอดเวลา
อะไรนะเธอ
เปล่าบอกไลฟ์ตลอดเวลา รอนิชาไหมเดี๋ยวนิชากลับมาแล้วนะ
เดี๋ยวไม่แต่ว่าเดี๋ยวฉันต้องไปรับลียาไง
อ๋อ
ประเด็น ตอนนี้เหลือ249 บาทจาก290จ้าราคาดีมากจ้า
ไปแล้ว เอาข้าวให้แม่เรียบร้อย
เอารถกินแล้วเหรอ
รถกินจากบนรถรถมันติดมากอ่ะก็นั่งกิน
รถติดเหรอเมื่อ
มาก
ออกจากบ้านมากี่โมง
นอนหลับวันเนี้ย10:30
รถติด
ก็ไปพระรามสองก่อนแล้วก็
เบิ้ลไปร้านเหรอ
ไปร้าน
ไปกี่โมงอ่ะ
ถึงร้าน11 โมง
แล้วนางบ่นแม่มาทำตรงนี้
ไม่ โอเค
สั่งแล้วค่ะขอบคุณนะคะ วิตามินซีกินได้วันละกี่ซอง ถ้าจำเป็นนะหมายถึงว่าที่ร่างกายเอาไปใช้ประโยชน์อะ2 ซอง แต่หลังจากนั้นก็คือเปลือง แต่ทานได้ค่ะเพราะวิตามินซีถ้าเกิดร่างกายเรากินเกินใช่ปะมันก็จะขับออกทางปัสสาวะค่ะ คุณน้องพี่เบอร์กินดีค่ะใช่ขอบคุณค่ะ คุณรับปิดบะหมี่อร่อยมากขอบคุณนะคะ
ลิต้า ลิน่าจะชอบนะแกงจืดอ่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ตอนถ่ายมาดามฟิน
โอ้โอ้โอ้
ขอบคุณค่ะคุณน้อง สั่งแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
หมูเยอะอ่ะลิต้า
หาช็อกโกแลตใช่ไหม
ใช่ โอ้ช็อกโกแลต
เป็นลีเลยนะ ลีก็ชอบหาช็อกโกแลต
เอานี่น็อตแย่งนี้อย่างเนี้ย
ใครชมเจี๊ยบไม่ใครแอบดมเจี๊ยบหรอ วันนี้ทานหมี่ผัดแล้วก็มีข้าวกับแกงจืด
เอาอะไรโป้
อืมพี่ยักษ์ไปบ้านลุง
พี่แป๊กไปใต้ อะไรนะ
แต่พี่ยักษ์ไปบ้านลุงฮะ
ใช่ใช่
ส่วนเกรดของลุง
หน้าผมก็เหมือนทุกวันไหมคะคุณ แต่งหน้าเข้ารายการ พรุ่งนี้นะค่ำๆแกมา ใครคิดถึงพี่เป๊ก ทานติดต่อได้ไหมได้เลยค่ะ วิซีมาพร้อมกับนมผึ้งค่ะ นมผึ้งกันแก่คือตัวนี้ รสชาติเหมือนโยเกิร์ตญี่ปุ่นเป็นราชินีต้านแก่ช่วยเรื่องการนอนให้หลับสบายนะคะแล้วก็มี tomato extract จากญี่ปุ่นด้วย ช่วยเรื่องผิว วิตามินซี1ถุง30ซองนะจ๊ะมาพร้อมกับนี่เลยนมผึ้ง ทานติดต่อกันได้เลย ได้ค่ะคุณแรบบิทวิตามินซีทานกับคอลลาเจนยี่ห้ออื่นได้ เพื่อนพี่ย่าก็ชงกับยี่ห้ออื่นแล้วก็ชงกินด้วยกัน เพราะคอลลาเจนบางยี่ห้อมันมีความคาวใช่ป่ะพอมาชงกับวิซี มันกลบความคาวมันอร่อย ทานข้าวทานชาอะทานข้าว5ซองแล้วอู้ อร่อยไหมคะ อร่อยเนาะ ดีใจอะเวลาแบบ ใครซื้อไปทานแล้วแบบอร่อยแล้วก็ได้ผลดี นมผึ้งทานกับวิตามินซีตอนเช้าได้ไหมคะได้ค่ะชงดื่มตั้งแต่เช้ามื้อแบบกินมื้อเช้าแล้วก็ชงวิตามินซีผสมนมผึ้งได้เลยตั้งแต่มื้อแรก สดชื่นด้วย อร่อยมากสั่งมาตุนแล้วคุณแอปเปิ้ลขอบคุณนะคะ เนมชมพูให้กินข้าวเหรอ นมผึ้งก่อนนอนกินได้เลยค่ะผสมกับน้ำนะคะ 2-3 ช้อนได้เลยเหมือนโยเกิร์ตญี่ปุ่นแต่ถ้าให้ดีนะ ทานคู่กับตัวนี้ได้เลยโกรวาล่าตัวนี้หลับลึกมาก ตัวนี้ช่วยหลับสบายตัวนี้ทำให้หลับลึก นิต้าเอาน้ำแข็งใส่น้ำให้หน่อยได้ปะกับที่คนจะกินวิซี
ชงเอง เออ
กวี 2-3 ซองต่อวันหรองั้นอร่อยเนาะ
โอ้ย
ใส่น้ำนะคะ
ใส่น้ำด้วยค่ะ กับขอตะเกียบก็ได้นิต้าเดี๋ยวชง
เอาอะไรนะคะตะเกียบ
หรือช้อนเล็กก็ได้ สวัสดีค่ะคุณจุ๋มปะมีตัว M ต่อท้ายด้วยใช่ไหม ใช่มันไม่ค่อยกินน้ำหวานเนาะพอกินวิซีตัวเนี้ย แล้วเวลาพี่ย่าชงนะขอบคุณค่ะ เวลาพี่ย่าชงอ่ะพี่ย่าก็จะชงแบบ ใส่น้ำแข็งไปเลย แล้วมันก็ละลายง่าย นี่
นิต้าปลาต้องโกะยังเหลือใช่ปะเอาเพราะเดี๋ยวมีนี่ไงขนมจีน
เหลือตัวหนึ่ง
ชงกันแบบนี้เลย
เก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวมีขนมจีนมาอีก
ใช่
เหมาก็เลยซื้อ
บ้าน บ้านมันก็มีอยู่
เนาะ
ขนมจีนเอากินไป พี่เอ็มอิ่มแล้วเหรอ เดี๋ยวตะเกียบใส่ให้แม่
นี่เลย
เอาไปใส่ หยุดเหรอ
ใส่ตรง
นี่ค่ะ เนี่ยทุกคน มันละลายง่ายเห็นปะ นี่เลยที่ช่วย อ่ะนี่เราฝากช้อนไปเลยก็ได้ ช้อน
นี่ตาไหนๆก็ไหนๆแล้ววางกันวางกัน ไหนๆก็ไหนๆละ
เอ้ยสดชื่นสดชื่นสดชื่น เสียวชนละแก้วล่วง มีใครถามถึงพี่เบอร์เหรอคะ พี่เบอร์ตัวนี้นะคะ 1-2 ซองก่อนหรือหลังมื้อเย็นเลยนะคะ ตัวนี้มี psyllium husk นะที่จะไปดึงเอาพวกน้องไข่เน่าๆในน้องไส้เราออกมาแบบนุ่มนิ่มไม่ปวดบิดด้วยจ้ะ โกวาล่าทานก่อนนอนไหมคะ กี่เม็ด2 เม็ดก่อนนอนค่ะ เลิศ หลับสนิทหลับลึกหลับยาวหลับดีมาก เพิ่มความชุ่มชื้นจากภายในสู่ภายนอกด้วยค่ะ